สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่อง 108 อีสานบ้านนานะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตระกูลไก่ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากกว่าไก่ทั่วไป นั่นก็คือบอนสีไก่มเหศวรนะครับ สำหรับบอนสีตระกูลไก่ต่างๆ นั่นก็เป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าไก่นั้นมีหลากหลายให้เล่นนะครับผมทุกท่าน และบอนสีไก่ชนิดหนึ่งนั่นก็คือไก่มเหศวรนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นิยมของนักสะสม สำหรับบางคนแล้วก็ชอบตระกูลไก่นะครับผม เพราะว่าไก่นั้นมีมากมายหลายอย่างนะครับผมให้เล่นนะครับ บอนสีไก่มเหศวรนั้นลักษณะเด่นๆของเพิ่นนั่นก็จะมีใบที่แดงค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่าน ออกไปทางแดงๆเข้มๆนะครับ เวลาเพิ่นกัดสี พื้นใบเพิ่นก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม ครับผม ใบเพิ่นก็จะเป็นขอบผิว เป็นลักษณะทรงถ้วยแบบนี้นะครับผม ก้านของเพิ่นนั่นก็จะเขียวนะครับ นี่ ตอนที่เพิ่นยังกัดสีไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวมาให้เบิ่งถึงลักษณะของเพิ่นนะครับ ลักษณะตอนที่เพิ่นยังเป็นหน่อน้อยๆนะครับผม เพิ่นก็จะมีเม็ดชมพูกระจายคล้ายๆนางเสือดาวที่ยังไม่กัดนะครับผม ส่วนนี้คือบอนสีนางเสือดาวนะครับผม ตอนที่เพิ่นยังไม่กัดสี จะเห็นว่าเม็ดเพิ่นนั่นจะคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าเมื่อเขาโตขึ้นแล้วนะครับผมเนาะ ลักษณะเพิ่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม เพราะแล้วเวลานั้นเพิ่นก็จะค่อยๆไล่กัดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับผม การใช้เวลาในการกัดสีค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับผม ต้นนี้ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนเลยนะครับผม ที่เป็นกอในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์ที่กัดสีสวยแล้วนะครับผม อันนี้เอามาให้เบิ่งสำหรับบางคนนั่นเลี้ยงตั้งนานยังบ่กัดสีนะครับผมเนาะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจว่าเวลาเราเลี้ยงไปนานๆ สีเพิ่นก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน เป็นสีแดงออกค่อนข้างที่จะเข้ม เอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับผมของตระกูลไก่ที่น่าสะสมเลยนะครับ เอาไว้เป็นฟอร์มกออย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างที่สวยงามนะครับผม เพราะว่าเพิ่นลักษณะพุ่มกอนะครับ ใบเพิ่นก็จะดกเป็นพิเศษนะครับผมทุกท่าน บอนตัวนี้นะครับผมเป็นบอนตัวหนึ่งนะครับที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดี เหมาะสำหรับคนที่ชอบตระกูลไก่นะครับผม ฟ้าวไปหามาสะสมไว้นะครับผม เพราะว่าตระกูลไก่นั้นมีมากมายหลายอย่าง ซึ่งไก่แต่ละตัวนั้นก็มีความสวยงามที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ สำหรับบอนสีเก่าๆนั้นมีมากมายหลายอย่างนะครับ สวนผมนั้นเป็นสวนอนุรักษ์ของเก่าๆไว้เพื่อสืบทอดยาวนานไปนะครับผมเนาะ ให้คนที่ชอบลักษณะเหมือนๆกันนั้น ได้มีความสุขในการเล่นบอนสีนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกชนิดหนึ่งที่ผู้คนชอบเป็นจำนวนมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมมารีวิวให้เบิ่งส่ำนี้นะครับผม ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่เลี้ยงบอนสี ค่อยๆสะสมไปเด้อครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมเดี๋ยวท่านก็จะมีบอนที่หลากหลายและก็ ชอบ สิ่งไหนก็จะลงมือปฏิบัตินะครับผมเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนั้นปลูกบอนสี อย่างมีความสุขสนุกไปกับการปลูก สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ